แล้วไอ้โขดหินตรงนั้นมีไว้ทำไมวะ
คือ เอาไว้ให้ควายทำ
เอออ่ะ
เยอะ
ใครใครยังไม่ได้กดสตาร์ทอ่ะ
ไปเลยแม่
เอ๊ะ
เอ๊ะกิบดีทอยเลย อ้าว
นี่แย่งหมดทุกตัวแย่งหมดเลยได้ให้เดนเลย
เอาเอาไปเลย เอาไปเลย เฮ้ย วางปลาไม่ทัน
เอาสวย
เฮ้ย
สวยเก้าห้ามันต้องเป็นเก้าแปดดิ
ไอ้ดอกไอ้ดอกปืนทำพิษวะ
เออแอดแอดพูดทำพิษได้เลย
เออว่ะเดี๋ยวนี้ต้องปล่อยไม้ไกลเดี๋ยวมันทับซอมบี้เลือดลด
โอ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอใครกดเป็นเกมไม่ใช่หยอกหยอก
เออว่ะ
เฮ้ย
ปกติเล่นมุกนี้แล้วคนจะไม่กดอันนี้อันคนในแก๊งนี้แม่งกดกันใหญ่เลยเกย์ทุกตัว <laughs> น่ากลัว
เออเฮ้ยสะพาย
วิ
ไอ้เกใช้เปลืองจัดอะไอ้สัสเกมเมื่อกี้ใช้ไปสองรอบ
ใช้เพื่องจริง
ไม่เป็นไรมีมีตังค์เยอะ
ใช้ไปตั้งสองรอบยังไม่ได้เฮียอะไรกับมัน
<laughs> ใช้ไปสองรอบเลยเสียเปล่า
ไปดึงโทรศัพท์ก่อนโทรศัพท์ ฮัลโหล
โอ้
พ่อตาย
อุ้ยหวานเด่นโอ้โห
เฮ้ยเฮียตกใจหมดเลย
แต่ละรอบเป็นสามคน
เฮ้ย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 
เออเว้ยเว้ยเว้ยเลื้อนเลื้อน
เฮ้ย
วาเดนในอัปเดต
เว้ยเว้ย
เฮ้ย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 
หนึ่งจุดยี่สิบสี่จุดหนึ่ง
โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวปื้มตานี้เราเดิมพันเลยว่าเหลือหนึ่งเป๊ะเดิมพันเลยถ้าถ้าคำนวณผิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่มห้าบาทให้เลยห้าบาทโอ้โห
มันเหมือนมีหน้าอกไอรอนแมนเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เออ
หัวใหญ่
เอา
เป๊ะเป๊ะเหอะเป๊ะเป๊ะได้แล้วเป๊ะ
เป๊ะ เป๊ะไหมเป๊ะไหมเป๊ะเหอะไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ้าไม่เป๊ะ
ไม่เป๊ะ
เรียบร้อยห้าบาท
โอเคอ่ะห้าบาท
ดีดีตัวเลย
เพิ่มห้าบาทฟรี
โอ้
หกวิแบบ
ย่า สวัสดี
อุ้ย
เลยเนี่ย
ตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ my god โอ้ my god น่ากลัวเลย
กูจะต้องเอามาปราบมึงมึงอยู่ไหน
ฮะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอเยโยโย
ว้า
ตายไปไอ้เหี้ยผี
ไม่คอมเมนต์
นะโมตัสสะภะคะวะโตผีเล่นเกม
เอ้ยแต่เขาไม่ใช่ผีไทยนะ
เออว่ะไอชิบหายละ
อ้าวสวยละอย่างนี้ต้องไม้กางเขน
ขออนุญาต
โอ้ย <laughs> ไรดีแม็กควีน มาทำน้องลายเลยเมื่อกี้เอ้ยปุ้มยิงยิงเม็ดเดียวนะเม็ดเดียวแล้วขายเลย โอเคขาย
โอเคกายโอ้
ดูดีพอดีปะ
เฮ้ยพอดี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 
โอ้ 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 let's go let's go โอ้
สวยสวยสวยเอ้ยกูไม่มีตังค์กูไม่มีตังค์เหลือแล้วพามา
เอาเลยตัวหลุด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 สองตัวไอไอปื้มมีมีรั้วปะมีรั้วปะรั้วรั้วรั้วมีไหมวางให้หน่อยวางให้หน่อยเร็ว
รั้วเหรอ มีมีรั้วมีรั้ว
วาง โอ้เดี๋ยวอันนั้นไม่ใช่รั้วอันนั้นไม่ใช่รั้ว
วาง เอา นี่รัวมึง
อันนั้นไม่ใช่รั้ว
โอเคโอเค
โอเคอ่ะแต่ก็ทำให้รอดได้เหมือนกันให้อภัย
เฮ้ย
อ้าวมันก็บอกเร็วกว่านี้หน่อยก็ได้ปื้มถ้าจะใช้
ไป skip skip ได้ป่ะได้พอดี
อ่าได้ได้ได้เร็ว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 ได้ยัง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 มันจะหลุด
เฮ้ยหนึ่งบาทหนึ่งบาท
เร็วเร็วปุ๊บปุ๊บวางลงนู้นไม่ใช่ลงนี้เออช่างมัน
เอาไหม
เรารีบฟาร์มกันโอกาสฟาร์มนี้ไม่ได้มีบ่อยๆสาวคนละไวจัดเลยอ่ะจริง
อะไรนี่แม่ควีนกูระเบิดไปแล้ว
ไม่นะไลดี้แม็คควีนโอ้ยอ้วนกว่าเดิมอ้วนกว่าเดิม
เอาเกิด ตัวใหญ่
<laughs> ไลดี้แม็คควีนอ้วนกว่าเดิมแล้วดูล้อดิล้อยังบีบ
ดูเดี๋ยวเดี๋ยว
ฟาร์มเราควรตามตอนเวลไหนอะ
ยี่สิบกว่าก็ควรเลิกฟาร์มแล้วนะเจเตอร์มาเมื่อไหร่ตอนนี้ควรเลิกฟาร์ม พูดปุ๊บแม่มก็มาเลยเจเตอร์มาละ
มึง มึง ตายนะ
มึงโอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เพื่ออะไรโอเครู้แหละว่าหมันไส้มัน โอเคฟาร์มต่อสัก wave สอง wave ก็ได้พี่ปื้มถ้าจะขนาดนี้
เย้
อะไรวะ
อ่า
โคตรเลื่อนเลย โอ้ยโอ้ยปื้มปื้มทำไมไม่ไปใช้เว็บ
พี่
ซี เอสทำไมไม่ใช้
วางตรงด้วยไอ้เหี้ย
ทำไมไม่ไปไม่ใช้เว็บ ซี เอส กันฮัลโหลอะไรวะเนี่ย จากจริงจังสู่จิงโจ้อะรู้ไหมอะไรเจ๋งกว่าจิงโจ้นั่นก็คือร้านเอมิโก้ช็อปร้านขายเพชร Anime Defender ราคาถูกเริ่มต้นเพียงสิบบาทเท่านั้นถูกปุยมุ้ยและยังมีกด game pass rate หกด้วยนะเดี๋ยวก่อนไม่ได้มีเพียงเท่านั้นแต่ยังมี map อื่นด้วยไม่ว่าจะเป็น Skibidi Tower Defense Baseball แถมตอนนี้มีให้กด game pass Adaptive Trip แล้วนะและ map ต่างๆอีกมากมายใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย อย่าลืมไปใช้บริการกันล่ะ อ๋อ supply หมดแล้วอ่ะแล้วปื้มทำไงปื้มปื้มตู้บอกว่าให้เลิกฟาร์มได้แล้วมึงก็ยังจะฟาร์มอีกเนาะยังจะ
วาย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 
เหลืออีกสองอันอะหรือมันหรือคุณปล่อยเลยวะอีกสองอัน
ฟาร์มอีก อ่ะฟาร์มก็ได้ฟาร์มก็ได้อ่ะอ่ะ
อีกสองอันอีกสองอันมาตัดใจ
อ่ะ เออเออเออเอาก็ได้ตามที่สบายใจเลยเพื่อนเนี่ยโอ้ สุดท้ายแม่งก็ฟาร์มตันโถ
เฮ้ย ตามด้วยดีกว่า
เอา เฮ้ยพอแล้วยี่สิบสามเลยเฮ้ยพอแล้วโอ้ยฟอเรนชิลจริงน่ากลัวจัง
ไอตัวนี้แม่งเด็กหัวร้อนแม่งตายแล้วปาโลดทิ้งเดี๋ยวคอยดูนะ
เออเด็กหัวร้อนโอ้
เฮ้ย
หัวร้อนโยนแม่งเลยเออแล้วก็ตาย
ตามแม่ดีกว่า